สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ
หนึ่ง สี่ ห้าหก เก้า ห้า
สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
หนึ่ง
ดาวอาทิตย์จะย้ายราศีจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎ
ห้าหก เก้า สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
จะส่งผล นะกระทบ แต่ละลัคนาราศีไม่มากก็น้อยนะ
ห้าหก
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะส่งผลอย่างไรต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรกันบ้างวันนี้
สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ
ครบจบในคลิปเดียวสิบสองราศีเลยนะคะ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เออ คลิปมันเอียงหรือเปล่าเนี่ยนะ
สิบเจ็ด
เอาขอขยับนิดนึง <laughs> โอเคนะคะอ่ะ เอาเริ่มต้นลัคนาราศีแรกก่อนนะคะ หลังจากที่ดาวย้ายเนาะ
หนึ่ง
เอ
สอง่ สาม
อจากมิถุนเข้าสู่กรกฎ
สี่ห้า เจ็ดแปด
นะคะ จากมิถุนเข้าสู่กรกฎ
เก้า สิบ สิบเอ็ด
นะคะ
สิบเอ็ด
ต้องบอกว่าเอาชาวลัคนาราศี กรกฎก่อนละกันนะคะ มิถุนเข้าสู่กรกฎนะคะ ก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะคะ
หนึ่งสองสามสี่
จริงๆแล้วเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการเงินก็ดีการทองก็ดีนะคะแต่ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ดาว
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่ สิบสี
อาทิตย์ย้ายแล้วนะคะ
่
จะส่งผลให้อำนาจวาสนาบารมีมาเต็มกว่าเดิมเออนั่นหมายความว่ามีโอกาสว่าอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตนะคะ หรือได้งานนะคะ หรือว่าทำธุรกิจก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้น คือการเงินดีดีอยู่แล้วจะดีทวีคูณไปอีกพร้อมกับชื่อเสียงนะคะ หรือความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงานนะคะเอ่ออำนาจวาสนาจะสูงหรือมีชื่อเสียงโด่งดังในช่วงเวลานี้เป็นไปได้เช่นเดียวกัน
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
นะคะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มิถุนนะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าดีอยู่แล้วทั้งอำนาจวาสนาและบารมี
หนึ่ง
แต่ยิ่งดาวย้ายแล้วช่วงนี้อาจจะส่งผลให้มีผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินเพิ่มเติม
เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
นั่นหมายความว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมีอำนาจวาสนาบารมีดีเต็มที่อยู่แล้ว แต่พอดาวอาทิตย์ย้ายราศีส่งผลนะคะให้มีโอกาสทางการเงินเข้ามานะหรือเป็นไปได้ว่าอาจจะได้เลื่อนการตำแหน่ง
หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบ
แล้วก็มาได้ผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินเพิ่มเติม
สอง สิบสาม
นะตั้งแต่สิบหกกรกฎาคมเป็นต้นไปเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ต้องบอกว่าดาว
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ดาวอาทิตย์ย้ายสิบหกกรกฎาคมเนาะ
ทำไมต้องสิบสามเนี่ย
เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีนะคะก็จะส่งผลไปเลยนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะเออในเรื่องของระยะเวลาเนาะ อ่ะกลับมาแล้วต้องบอกว่าดาวนะคะอาทิตย์ย้ายเนี่ยจะส่งผลไปจนถึงสิบเจ็ดสิงหาเนาะเพราะฉะนั้นตั้งแต่สิบหกกรกฎาคมถึงสิบเจ็ดสิงหาเนี่ยนะย้อนกลับไปที่ลัคนาราศีกรกฎนิดนึงหลังจากที่ย้ายแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าอำนาจวาสนาบารมีมาเต็มหรืออาจจะช่วงนี้อาจจะมีโอกาสโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตหรือว่าเจริญรุ่งเรืองหรือมีชื่อเสียงโด่งดังก็ได้ส่วนชาวลัคนาราศีมิถุนเนาะเป็นไปได้ว่าหลังจากที่เติบโตมีความมั่นคงในชีวิตแล้วเนี่ยหรือว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีชื่อเสียงมาแล้วเนี่ยการเงินอาจจะ เข้ามาในช่วงเวลานี้ไปจนถึง สิบเจ็ด สิงหาเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงนี้มีโอกาสเหลือเกินว่า อาจจะ เอ่อก่อนหน้านี้นะคะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตำแหน่งหน้าที่การงานอำนาจวาสนาบารมีอาจจะทำให้มีโอกาสทางการเงินเนาะเออแต่ว่าเมื่อดาวย้ายแล้วเนี่ยจะส่งผลให้มีบริวารบริวารในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนฝูงก็ได้นะคะเอออาจจะมีเพื่อนฝูงหรือคนรายล้อมรอบตัวเป็นคนใหญ่คนโตคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะหรือเป็นไปได้ว่าอาจจะได้ connection ที่เป็นคนใหญ่คนโตตำแหน่งเอ่อ connection เป็นคนที่มีชื่อเสียง connection เป็นคนที่เอ่อ อาจจะมีอิทธิพลก็ได้นะเอออาจจะได้รู้จักคนใหญ่ๆโตๆเพิ่มมากขึ้นในช่วงเวลานับตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคมไปจนถึง สิบเจ็ด สิงหานี้เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะอืม ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีเมษนะชาวลัคนาราศีเมษต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ดาวย้ายแล้วนะคะดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสได้เจอ connection เยอะแยะมากมายได้รู้จักคนเยอะแยะมากมายเป็นคนใหญ่คนโตคนตำแหน่งหน้าที่การงานดีๆนะคนที่มีหลักมีฐานมีความมั่นคงแต่เมื่อดาวอาทิตย์ย้ายแล้วเนี่ยดูเหมือนกับว่าความมั่นคงของคุณเนี่ยที่นอกเหนือจากการที่แบบมีเพื่อนฝูงอะไรต่างๆเนี่ยมันจะลามมาถึงคนในครอบครัวนั่นหมายความว่าในช่วงเวลานี้คนในครอบครัวญาติพี่น้องนะอาจจะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงก็ได้นะหรือเป็นไปได้ว่าช่วงเวลานี้คนในครอบครัวอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะคะเออพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะคนในครอบครัวอาจจะมีความมั่นคงในชีวิตนะเป็นไปได้เช่นเดียวกันหรืออาจจะได้เซ็นสัญญานะได้บรรจุนะได้ได้เป็นข้าราชการเต็มเต็มที่นะหรือได้ทำงานประจำนะได้เซ็นสัญญาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นในอาชีพการงานเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะนะคะอ่ะต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนชาวลัคนาราศีมีนถ้ามีลูกมีหลานนะต้องบอกเลยนะลูกหลานเป็นไปได้ว่าน่าจะเริ่มมีหลักมีฐานมีความมั่นคงนะถ้าเกิดยังเด็กอยู่ก็ต้องบอกว่าเขาอาจจะสอบ เอ่อเรียนต่อได้นะสอบได้คะแนนดีเป็นที่นิยมชมชอบของคุณครูบาอาจารย์เพื่อนฝูงนะหรือว่าได้รับ คำนี้ คำชื่นชมเนาะจากผู้คนก็ได้นะคะเออลูกหลานบริวารลูกน้องนะคะอาจจะ มาพร้อมชื่อเสียงนะหรือว่าสร้างชื่อเสียงให้กับคุณนะอาจจะเป็นความน่ารักของเขาก็ได้นะหรือว่าความฉลาดของเขาก็ดีทำให้คุณมีชื่อเสียงหรือได้รับคำชื่นชมไปด้วยนะคะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่านะในช่วงนี้อาจจะมีบริวารหรือลูกน้องเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถนะเป็นคนที่มีศักยภาพนะคะที่จะผลักดันส่งเสริมสนับสนุนคุณทำให้คุณประสบความสำเร็จในอาชีพการงานนะหรือธุรกิจของคุณได้เป็นอย่างดีเป็นไปได้เช่นเดียวกัน รวมไปถึงมีโอกาสที่จะได้คู่ครองนะเป็นคนที่มีคนเอ่อเป็นเป็นคนใหญ่คนโตก็เป็นไปได้นะเออคู่ครองอาจจะมี อิทธิพลมากนะคะหรือว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตมากนะคะก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะเออหรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้เริ่มงานใหม่ งานเป็นงานที่อาจจะเป็นงานที่ ตำแหน่งใหม่อาจจะเป็นงานที่มีความมั่นคงเป็นข้าราชการเป็นงานเอ่อหรือได้บรรจุใหม่นะคะเออได้เริ่มงานใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆหรือได้ทำธุรกิจก็เป็นธุรกิจใหม่ที่ต้องบอกเลยว่าทำแล้วเปี้ยงทำแล้วปังเลยในในครั้งแรกเลยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกุมช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมระมัดระวังนิดนึงมีโอกาสที่จะมีปัญหาความขัดแย้งกับคนใหญ่คนโตคนที่มีชื่อเสียงคนที่มีอิทธิพลและเขาก็จะมีอิทธิพลมากด้วยนะเพราะฉะนั้นระวังคำพูดและการสื่อสารในช่วงเวลานี้นิดหนึ่งรวมไปถึงช่วงเวลานี้ใครที่คิดจะเป็นศัตรูคู่แข่งกับคุณเนี่ยเขาอาจจะมีพลังงานหรือว่ามีความมีดวงของศัตรูคู่แข่งของคุณอาจจะแข็งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้คุณรักษาศีลนะคิดดีพูดดีทำดีนะคะสร้างบุญสร้างบารมีให้ตัวเองเยอะเพราะช่วงนี้เนี่ย ปัญหาอุปสรรคอาจจะมีกำลังมากมีกำลังวังชามากเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดใครคิดจะทำอะไรคุณมันอาจจะทำได้โดยง่ายยิ่งคุณขาดบุญกุศลอาจจะส่งผลได้เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องเร่งสร้างบุญสร้างกุศลนะแล้วก็พยายามอยู่ให้ห่างจากศัตรูคู่แข่งหรือระมัดระวังคำพูดและการสื่อสารของตัวเองระวังความคิดของตัวเองอย่าให้อยู่ในมุมมืดเพราะมันจะส่งผลให้ศัตรูคู่แข่งทำร้ายคุณได้อย่างง่ายดายนะจ๊ะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรชาวลัคนาราศีมังกรช่วงเวลานี้คู่มีโอกาสที่จะเป็นใหญ่เป็นโตถ้าคุณโสดอยู่มีโอกาสได้พบรักนะคะเป็นคนที่อาจจะเป็น คนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีก็ได้ทำงานราชการนะคะหรือทำงานทำงานที่มั่นคงรัฐวิสาห รัฐวิสาหกิจนะหรือว่าเป็นพนักงานประจำนะหรือเป็นคนที่มีหลักมีฐานมีความมั่นคงในการงานหรือทำธุรกิจที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าก็ดีนะคะหรืออาจจะเป็น ผู้ใหญ่ก็ได้นะอาจจะพบรักกับคนที่อายุมากกว่าก็ได้นะคะเออมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่มีความมั่นคงในชีวิตแบบเนี้ยนะเข้ามาในชีวิตนะเออเป็นไปได้ว่าอาจจะได้เจอคู่ครองในลักษณะนี้นะมีความเป็นผู้นำด้วยอะไรด้วยนะคะเออแล้วก็มีโอกาสว่าช่วงนี้ถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วช่วงนี้คู่อาจจะเติบโตทางการงานก็ได้เขาอาจจะได้เลื่อนขั้นหรือตำแหน่งเติบโตนะมีมีฐานะหรือมีชีวิตการงานที่ดีขึ้นเจริญก้าวหน้าเติบโตมากขึ้นหรือช่วงนี้คู่อาจจะมีอำนาจมากหรือเขาพูดอะไรดูมีพลังดูน่าเชื่อถือก็ได้นะคะเออเพราะนั้นแล้วก็ รับฟังเขาไว้ก็จะดี เพราะเขาน่าจะมีแนวทางอะไรบางอย่างดีๆในชีวิตให้กับคุณเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ ต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู ชาวลัคนาราศีธนูช่วงเวลานี้ขอให้
แปด
เอ่อระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอะไรต่างๆนะ ระวังว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ จากความมุทะลุ ดุดัน หรือว่าเร่งรีบรีบร้อนใจร้อนของตัวเอง บางครั้งบางทีเหมือนมีความเร่งรีบนะคะ หรือมีความ ใจร้อนใจเร็ว อาจจะทำให้ตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือเจ็บตัวได้นะคะ ในช่วงเวลานี้เรามัดระวังเรื่องนี้นิดนึงละกันนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของความรักด้วยนะ เออ ช่วงเวลานี้ถ้าเกิดใจร้อนใจเร็วอาจจะส่งผลในเรื่องของความรักทำให้มีโอกาสที่จะ มีความ สัมพันธ์ที่บั่นทอนหรือมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีได้ เพราะนั้นช่วงนี้ระวังคำพูดการสื่อสาร ระวังทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเร็วเกินไป มัน มันใจร้อนเกินไป ส่งผลกระทบให้เกิดความเสียหายอะไรบางอย่าง กับตัวคุณได้เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ ต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงเวลานี้นะคะ ต้องบอกเลยมีโอกาสเหลือเกินในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโต คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตติดยศติดดาวนะคะ เอ่อ หรือว่า เอ่อ ได้โอกาสสำคัญโอกาสดีๆบางอย่างในเรื่องของการงานก็ได้นะ หรือถ้าเกิดว่าเปลี่ยนงานย้ายงานก็มีโอกาสว่าควรเปลี่ยนงานย้ายงานแล้วได้อยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นดีขึ้นใหญ่โตขึ้น หรือมีโอกาสเดินทางต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศเพราะงานก็ได้นะ อาจจะได้โอกาสดีๆจากการงานทำให้คุณได้เดินทางต่างประเทศทำงานต่างประเทศนะ หรือเติบโตในต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศเป็นไปได้เช่นเดียวกัน มีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดัง ถ้าทำธุรกิจมีโอกาสว่าธุรกิจน่าจะมีชื่อเสียงก้าวไกลหรือกว้างไกลนะ อาจจะได้อาจจะได้โกอินเตอร์ อาจจะได้ปังในออนไลน์ อาจจะปังในโซเชียลก็ได้ในเรื่องของอาชีพการงานของคุณนะ มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากในช่วงเวลานี้ อำนาจวาสนาบารมีความโดดเด่นชื่อเสียงนะ อยู่ในดวงชะตาของคุณในช่วงเวลานี้เลย เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ตั้งแต่ 16 กรกฎาคมไปจนถึง สิบเจ็ด สิงหานะ มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะปังมากๆ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างมันเสียหายไปแล้ว หรือมีอะไรผิดพลาดพลาดพลั้ง หรือคุณอาจจะเพิ่งเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างไป ขอแสดงความยินดีด้วยเสียอะไรไปก็ช่างมันนะ เพราะว่าตอนนี้ดวงเปลี่ยนแล้วนะ ดูเหมือนกับว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ หรือว่าเอ่อเหมือนดวงพลิกฟื้นมาให้คุณเจอสิ่งดีๆ ได้เจอความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จนะ หรือว่า เอ่อหลังจากเสียอะไรไปก็อาจจะได้อะไรดีๆกลับคืนมาแทนในดวงชะตาก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน เออ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุลชาวลัคนาราศีตุลเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะเริ่มนะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตอะไรบางอย่างในสายงานของคุณแล้วแหละ ในช่วงนี้หลังจากที่ดาวย้ายแล้วต้องบอกว่าการงานของคุณจะเริ่มมั่นคงมากขึ้นหรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีโอกาสทางการงานเพิ่มมากขึ้นก็ได้หรืออาจจะได้รับมอบหมายได้รับโอกาสดีๆทางการงานบางอย่างนะคะเออได้รับภาระหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นนะคะ ดูเหมือนกับว่าคุณอาจจะได้ ทำงานใหม่ๆได้โปรเจกต์ใหม่ๆได้รับผิดชอบงานใหม่ๆนะมีความเติบโตมากขึ้นในตำแหน่งหน้าที่การงานมีความก้าวหน้ามากขึ้นในตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกันชาวลัคนาราศีกันช่วงเวลาที่ผ่านมาดูเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีงานเยอะงานยุ่งงานหนักได้รับภาระงานค่อนข้างหนักหนาหรือมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะก็ได้นะคะแต่ว่าหลังจากที่ดาวย้ายแล้วต้องบอกเลยผลของความมุมานะอุตสาหะวิริยะของคุณนะในการทำงานทำหน้าที่ของคุณทำธุรกิจของคุณจะส่งผลให้ สิบหก กรกฎาคมเป็นต้นไปจนถึง สิบเจ็ด กรกฎาคมสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด คุณจะได้รับโชคลาภจากอาชีพการงานของคุณคุณอาจจะมีโอกาสได้รับ ผลตอบแทนจากการงานนะได้รับเบี้ยขยันได้เงินพิเศษหรือคุณอาจจะมีคนมาชวนไปทำงานพิเศษทำอาชีพเสริมได้รายได้พิเศษนะหรือได้โอกาสดีๆในเรื่องของโชคลาภเพิ่มเติมก็ได้หรือผลจากการทุ่มเทความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานของคุณอาจจะทำให้ในช่วงเวลาตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคมไปจนถึง สิบเจ็ด สิงหาเนี่ย เออ คุณอาจจะได้โชคลาภมาเป็นของขวัญกำลังใจก็ได้อาจจะได้ลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชค ลาภลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้นะคะเออมีโอกาสได้เงินได้ทองได้ได้โชคลาภได้โอกาสดีๆโอกาสสำคัญได้อาชีพเสริมได้รายได้เสริมอะไรบางอย่างทำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณแฮปปี้มีความสุขมากยิ่งขึ้นหรือมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ สุดท้ายค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยช่วงที่ผ่านมามีโชคมีลาภเข้ามาโดยตลอดนะคะหรือมีโอกาสดีๆเข้ามาอย่างสม่ำเสมอและตลอดเวลานะคะ จากอำนาจวาสนาบารมีของคุณสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงเวลาหลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้าย สิบหก กรกฎาคมเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะ ระวัง เขาเรียกว่าความหลง หลงลาภหลงยศหลงชื่อเสียงนะเมื่อเกิดความหลง ในสิ่งเหล่านี้แล้วอาจจะทำให้เกิด ความเสียหายอะไรบางอย่างก็ได้นะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้นะอาจจะต้องระมัดระวังว่าระวัง ระวัง ระวังในเรื่องของ ความเสียหายอะไรบางอย่าง อาจจะเกิดจากความประมาทของตัวเราเองก็ได้นะ เออเช่นประมาทเกินไปนะใจร้อนเกินไปประมาทเกินไปคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปดังใจ นะหลงระเริงคิดว่ามันสุขก็ต้องสุขอย่างเดียวไม่ใช่นะคะหรือหลงว่าเอ่อหลงในเรื่องของการเงินช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีโอกาสทางการเงินสม่ำเสมอและตลอดเวลาพอการเงินเข้ามามากๆหลงระเริงก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันคือในช่วงเวลา สิบหก กรกฎาคมไปจนถึง สิบเจ็ด สิงหาช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความประมาทของตัวเองละกันนะอย่าประมาทเพราะมันอาจจะทำให้เกิด พลาดพลั้งได้นะหรือมีโอกาสในเรื่องของการต่างประเทศหรือเรื่องของออนไลน์ในช่วงเวลานี้คุณอาจจะปังในเรื่องของออนไลน์ก็ได้หรือปังในเรื่องของการต่างประเทศก็ดีคุณทำอะไรเกี่ยวกับโซเชียลทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์ทำอะไรเกี่ยวกับ การต่างประเทศอาจจะส่งผลดีทำให้คุณมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตหรือมีชื่อเสียงหรือมีความโด่งดังมีความเด่นดังในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ นี่ก็เป็นทั้งหมดเลยทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะคะที่มีผลกระทบจากการที่ดาวอาทิตย์ย้ายราศีนะจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎนะวันที่ สิบหก กรกฎาคมส่งผลไปจนถึง สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะถ้าจะให้สรุปราศีที่จะดวงดีที่สุดนะจะมีด้วยกันประมาณ ห้า ราศีเอาเป็น ห้า ราศีละกันนะคะ ห้า ราศีที่ดวงดีที่สุดนะคะก็คือดวงโดดเด่นที่สุดก็จะมีในเรื่องของโชคลาภมีความสำเร็จนะมี เอ่อเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะมีเรื่องของลาภลอยนะมีโชคในเรื่องของการงานมีโชคในเรื่องของการเงินมีโชคในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะก็จะเป็นห้าลัคนาราศีดังต่อไปนี้นะคะก็คือชาวลัคนาราศี พิจิก ตุล กันกรกฎแล้วก็มิถุนนั่นเองอืม ห้าลัคนาราศีนี้นะอย่างที่บอกไปเลยนะคะหลังจากที่ดาวย้ายนะอย่างชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย อำนาจวาสนาบารมีอยู่ในเรือนของตนเลยนะคะเพราะดาวย้ายมายิ่งทำให้มีกำลังในเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีเพิ่มมากขึ้นส่วนชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย ถึงแม้ดาวจะย้ายไปแล้วแต่ก็จะส่งผลให้คุณมีโอกาสทางการเงินที่ดีนั่นหมายความว่าดาวย้ายไปทำให้ส่งผลกระทบให้คุณมีโอกาสทางการเงินเพิ่มมากขึ้นนะจากผลของการกระทำของตัวคุณเอง และส่วนในส่วนของชาวลัคนาราศี ตุลเนาะก็ต้องบอกว่าชาวเอ่อพิจิกก่อนละกันชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของความก้าวหน้าในชีวิตเลื่อนขั้นเลื่อนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตมีชื่อเสียงโด่งดังอะไรต่างๆมีโอกาสส่วนชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยจะมีโอกาสในเรื่องของการงานยิ่งถ้าเกิดใครทำราชการได้ติดยศติดตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอนนะคะการงานอาจจะได้แบบโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่นะทำหรือได้โปรเจกต์สำคัญโปรเจกต์ใหญ่ๆให้ได้ทำเป็นไปได้เช่นเดียวกัน นะส่วนชาวลัคนาราศีกันช่วงนี้หลังจากที่ดาวย้ายนะก็ต้องบอกเลยโชคลาภก็มารัวๆส่วนหนึ่งมันเกิดจากผลการกระทำของคุณก่อนหน้านี้คุณทุ่มเทหลายสิ่งหลายอย่างอย่างเต็มที่นะมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าอย่างเต็มที่นะพอดาวย้ายก็ส่งผลให้คุณมีโชคลาภนะหรือว่าเป็นของขวัญนะเป็นรางวัลนะให้กับคนเก่งคนมุ่งมั่นคนตั้งใจคนขยันนะอาจจะได้เบี้ยขยันก็ดีนะคะได้รายได้เสริมเพิ่มเติมก็ดีได้มีอาชีพเสริมก็ได้นะคะเออหรือมี ความหวังในเรื่องของโชคลาภลาภลอยก็ดีนะคะดูเหมือนว่าช่วงเวลานี้คุณจะมีโอกาสที่จะได้โชคดีๆมีโอกาสที่จะได้โชคลาภด้วยนะอาจจะเป็นไปในลักษณะนี้ก็เป็นไปได้เออ ครบถ้วนเรียบร้อยทั้ง สิบสอง ราศีและการสรุปนะคะ ห้าลัคนาราศีที่มีความโดดเด่นที่สุดหลังจากที่ดาวอังคารย้ายนั่นเองนะใครรับคำทำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูนะแล้วก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้หมอ <coughs> ในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย